สวัสดีพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนนะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ผมเต้เนาะ เอ้อ ใช้ชื่อนามชื่อว่าเต้แล้วกัน ครับ มื้อนี้ผมก็สิมา อั่น เว้านิทานกล่อมให้พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนฟังเนาะครับเนาะ เป็นนิทานที่มีชื่อเรื่องว่าหาช่วยแหน่ ก็บ่รู้ว่าหาหยังดอก ผมก็บ่เคยอ่านคือกัน มื้อนี้สิมาอ่านให้ฟัง เขาว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อย ก็เลยอ่านจักหน่อย พอตัวหนังสือแล่นผ่านตา ก็เอิ้นว่าอ่านแล้ว มีสองผัวเมียเขาเจ้าอยู่นำกันมาโดนเติบแล้วล่ะเนาะครับเนาะ อืม อยู่นำกันสองผัวเมียล่ะ ลูกก็ยังบ่มี แต่ว่าแต่งงานกันแล้ว อั่น แต่ง อั่น กันมาโดนเติบจนว่าหม้อข้าวดำแล้วว่าซั้นไป ก็เลยมีมื้อหนึ่งผู้เป็นผัวนี่เพิ่นเอาทะเบียนสมรสของเพิ่นสองคนนี่มาเปิดพลิกหน้าพลิกหลังอยู่นั่นล่ะเป็นชั่วโมง แต่ก็ โอ้ย จักจั่งหาหยังดอก มีทะเบียนใบเดียวนี่เปิดอยู่ไปซั้นล่ะ อั่น ผู้เป็นเมียเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งปลา ถูบ้านเพิ่นก็ซอมเบิ่งผัวเพิ่นไปนำคือกัน ผัวกูมันเฮ็ดหยังก็สิว่าในใจเนาะ อั่น ผู้เป็นเมียเพิ่นก็ อั่น ยิ้มพอใจหลายว่าผัวเจ้าของสิรักเจ้าของหลาย พอได้ไปเปิดเบิ่งทะเบียนสมรสเด้ ก็สิพอใจเติบนั่นล่ะ <laughs> คือสิภูมิใจกับทะเบียนสมรสว่าซั้นไป เลาก็อดบ่ได้เนาะ เลยถามผัว อั่น ว่า อ้ายอ้าย เห็นเจ้านั่งเบิ่งทะเบียนสมรสแต่โดนแล้ว อ้ายบ่เบื่อบ่ อ้ายหาอิหยังบ่ เอ้อ อั่น ผู้เป็นผัวเลยตอบว่า อั่น ขั้นแรกก็หันมายิ้มก่อน แล้วก็ตอบว่า อ้ายบ่เบื่อดอก อ้ายกำลังหาว่ามื้อเบิดอายุมันอยู่หม้องใด อั่น ผู้เมียเลยว่า โอ๊ย บักคูดากเอ๊ย ไปแล้วครับพ่อพี่น้อง ขอบใจหลายหลายครับ